แว่นตา ic! Berlin แบรนด์ที่ผู้หญิงใส่ก็ดี ผู้ชายใส่ก็เท่นะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มาจากคอลเลคชันใหม่นะคะ ข้อดีของรุ่นนี้เลยนะคะคือ หนึ่ง ค่ะ น้ำหนักจะค่อนข้างเบานะคะ แล้วตัวขาจะมีความบางมากๆและที่เห็นตัวเลนส์ใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนลองเดากันไหมว่าเป็นเลนส์ของค่ายไหนนะคะ เห็นใสๆแบบนี้จะบอกว่ามีทั้ง coating แล้วก็เป็นเลนส์ออกแดดปรับสีด้วยค่ะ ก็คือเลนส์ของ Rodenstock นะคะ Rodenstock Impression Big Mono นะคะ ตัวนี้ลูกค้าค่ะย่อเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์ Index ด้วยทำให้ตัวเลนส์มีความบางแล้วก็เบาขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น coating Solitaire Lea Extra Clean คือ coating ที่มีความใสเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ที่กำลังมองหาตัวเลนส์ที่ coating มีความใสแล้วก็เลนส์นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทำความสะอาดง่ายก็แนะ